ครับผมพี่น้อง
มันนาเลย
เฮ้ย
มันมันสิหลอกแต่เมืองมันแล้วนะฟังไว้
หล่อถึงเมื่อ
แม่นแต่เมืองเด้อ
ใส่บ่น้องมันเป็นจังได
อ่ามื้อนี้
ผมกับเบาน้องครับ
มื้อนี้เอาหอนนามางำผู้บ่าวยโส
โอ้ย โอ้สีขาครับสีบางอัง
บลูทูธบลูทูธบลูทูธ
โอ้กบโคกีเท่าครับพี่น้อง
กินแล้วย่ำเลยเหรอ
โอ้ยพ่อแม่ใหญ่โพดโพ
ใหญ่เนาะ
ใหญ่โพดโพโลตัส
คือสิบอกคือสิมันทางเนาะ
มันสิมันได้จังไดมันกบ
นี่ คิดว่าเป็นกบโบราณเลยเนี่ย
ปีใหม่เป็น
โอ้บ่โบราณดอกกบบ้านนี้เขาอุดมสมบูรณ์บ่คือกบบ้านเฮา
บ่ เล่น เห็นเบาเบา
มันแห้งแล้ง
เบาลีว่า
พอแล้วนั่นปีนอีก
ต้องใส่ไมโครงัดจึงเอาได้นี่กบโบราณแท้
โอ้ เอาเอาให้มันเย็นก่อนเด้อค่อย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 ละ
แม่น
อ่า ครับผมเอาขาสีปลางางครับ
นี่หอมเอาจนหอมมาเลยบ่หยองเอาจนหอมเลย
สูตรบ้าวน้อง มาจนหอม
แม่นครับ
มันจะหอมเลยจังไดขามันสีปลางางมาจัง
ของแท้ของแท
หื
้
ม
โอ้เสียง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 
เสียงยังบ่บ่บ่
โอ้ยเสียงแสงมาเสียงแสงมา
น้อง หอมเลย
นี่เห็นมันอันนี้เป็นจุดเปล่าบ่หยอง
โอ้ยมัน
ให้มันมันหอมหอมใหญ่มันใหม่
กรอบๆอ่ะ บ่บ่บ่
เพราะมันสิโอเคเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เห็นไหมเห็นมันพองขึ้นไหม
โอ้ มันสิไหม้มือเด้
มองเห็นพองขึ้น
พาน้องเข้ามาเล่นกับผมใน
มันจะสิหอม
หืม
เออครับผมพาพาน้องๆมาเล่นกับผม
โอเค
ประมาณนั้นเนาะโอ้นี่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 มันมันพองคือขีตะปาดเลยไหม
นี่ นี่เอาพวกนี้อู้เอาล่ะ
มันคือขีตะปาดเลย
คื อ
ฮะ สมัยมันคือขีตะปาด
ได้ยินข่าวว่าสิมางำผู้บ่าวยโสบ่บ่าวหยอง
ว่าบอยู่แล้วครับมื้อนี้แล้วครับ งามแท้ๆเลย อืม
โอเคนี่ ฟองก็กี่ตะปาดแล้วครับผม
ดื
อ่า
้อ
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงนี่นี่นี่มัน
ครับผมสวัสดีครับผมพบกับผมบ่าวหยองครับมื้อนี้ก็มาต่างถิ่นครับผม มาที่จังหวัดยโสธรเนาะมาเยี่ยมไอ้ไส้
ตามอารมณ์
ไอ้ลี่จตุพรมาเนี่ยบ่าวลี่ของเฮานะครับ เพิ่นยังขาดธุระเพิ่นโทรศัพท์อยู่ เทเลโฟนอยู่ครับคุยธุระธุระกัน นั่งสังสรรค์แหน่กันจังหน่อยครับ
หอมจริง
แต่ว่าผมเดี๋ยวถ้าบ่าวน้องเพิ่นพูดนะ
ๆแต่มันเย็นแล้วครับผมคอยเอาไปล้าง
เห็ดกบให้เป็นขีดตะปาดครับ
คอยเอาไปล้างแล้วเฮากะฉีกกินเลย
บ่
บ่บ่แม่นบ่
มันต้องมีเมนูเนี่ยนี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งสภาพกบจากกบกลายเป็นขีดตะปาดครับ
โอ้โห
มันหนากินแห้ง
เอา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 
นี่ครับ
เอาเอาเอาละหอมปากหอมคอละเอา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 
บ่ บ่ เอา นี่ครับผม
เดี๋ยวขอแคปขอ
เดี๋ยวดมมือมันมันหอม
เรียกว่าอยู่กับคนกินแปลกกับพากินแต่แปลกๆครับครับพี่น้องเอ้ยนี่อ่าแต่ว่าสูตรนี้ก็เขาเฮ็ดมาดังเดิมเลยครับ
จี้กบ
ครับผม เขาจะมาไอ้ ย่างกบให้มันหอม จังน้อยครับผม มันเป็นสูตรของไผของมันครับ
นี่แหละ โอเคเลย
แต่ว่าก็แสบคือเก่าครับเดี๋ยวจะให้ลองเบิ่ง
ตากไว้เลยเด้อ
ครับผม
ตากไว้ทั้งเพื่องเลยนี่
อืม บ่เอาใส่ใบตองดีนะ
นี่บอ
อ๋อต้องเพียง
เฟื่องเฟื่องเห็นบ่นี่เห็นบ่
ต้องเพียง เพียงเพียง
กบแดดเดียว
โอ้ยบ่แม่นโกลกีตะปาดพี่น้อง โอ้มีเงาะครับนี่นี่อ่าเครื่องปรุงครับผมจะมีคุณเลิก กับอ่า
อันนี้เบาดีครับเชฟทิปเชฟทิปมันไปจัดมาให้นี่
ครับผม เจ็บทิศเฮา
โอ้เครื่องปรุงพร้อมครับผม
สวัสดีครับเจ็บทิศสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ครับผมอุ้ยผักขาวหมาพันคือกันเลยเลยมาบริเวณนัดหมายกันเลยพวกก็มีผักขาวหมากันเลยเป็นหลักของเขามาครับพี่น้อง
นัดบ่ได้นัดนี่บ่พอกันแท้
ครับผม อยู่บ้านไอรีครับไอไซเฮา
มาคือมาเลย
พูดผม อ่านะพาทักทายกับบ่าวลีนะครับอ้าวไอรีสวัสดีคร
สวัสดีครับ ไฟเตัอร์ครับผม
บ อ่าครับผมไอศิวะสวัสดีครับ
สุดยอดเลย
จุกก้าซับไซสวัสดีครับผมศิวะสีแก้วครับ
อื ม
จุงกาแซมไซ
ครบทีมงานครับผมอ่าเดี๋ยวพามวลพาแสบพานัวนะกันนะครับพี่น้อง
เยอะ
เดี๋ยวขอกันอีกเวลาอาหารเร็วด้วยครับ
เบาหนูเห็นเมนูยังครับผมเอ้ยเบาหยองเห็นเมนูยัง
อ่าเมนูขีตปาดเด้
โอ้ โอ้สุดยอดครับผม สุดยอดอันนี้ไปย่างมาบ่ครับนะ
ครับผม โมเมนต์นะครับอันนี้กบกับกบไง
โอ้กบกบใหญ่ครับผม
ครับผม
ผมใหญ่อันเชฟทิดได้เพิ่นได้มาเพิ่นหาอยากหากินมาได้เชฟทิดบ่ธรรมดา
นี่คนหากินมัน
นี่พอไหนเจ็บผิด
เด้ครับผม
เจ็บที่คนหากินมัน
เชฟทิด ถึงแฮ
ปาล์มครับ
ถึงแฮสวนปาล์มครับผมถึงแฮสวนปาล์มครับผม
อุ้ยอีพออีแม่บอกม่วงครับนี่
ครับผม
อ่า
แต่ไม่พอเขาง่ายเองครั้งเลย
สุดยอดครับผม
บกม่วงพันยังกะ
อันนี้บ่ครับผม
ครับผมไอ้บกม่วงแอปเปิลบกไงเลย
หน่วยยังไงมั้งหันเนาะ
นี่ก็เป็นหลับเป็ดครับมาจากโซนได้กินหลับเป็ดครับหลับเป็ดยาโซซ่อนครับ
ถูกต้อง อืม
อันนี้ก็เห็นไปแล้วครับแต่ว่าหายไปละ
หายไปหมดแล้วครับ
เห็นแล้วก็หายแล้วครับ
มุกเห็นครับ
มก มกเห็นมก
เห็นหมก
เห็นมุกครับผม
ครับผมก็หายไปแล้ว
อืม
ไม่ไม่ไม่เห็นหมกแล้วฮะ
เนาะ
ไม่เห็นหมกแล้ว
หมกบ่เห็นเลยนะ
<laughs> มกหายแล้วครับพี่น้อง
สุดยอดนะแซ่บเนาะ
ครับผม อ๋อเดี๋ยวทำเพิ่งเขา อีกจักหน่อย
เรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผมมาฐานครับผม
ครับผม
ยังบ่ครบทีมเลยเนี่ย
คนเงียบบ่ยัน
พูดมายังบรรยากาศอะไรครับ
สาม
หอมห่วยห่วยไปห่อข้างหลังอยู่
บรรยากาศอะไรครับผม
อันนี้คือว่า ถอดอ่า
ถอดถอดอะไรเนาะยัง
ไอ อ่าถอดยังนะ
ถอดอ่าใบมะกรูดครับ
เออฮู้มันคือซื้อหยาบทำไมเนาะ
เออ
หอมมาบนนี่ห้องเอออีกอุทานเป็นเออ อ่ะ
โอเค เดี๋ยวก่อน เอา
นี่ครับผมนี่ก็พลังงานทดแทนครับ
นี่
เป็นทาน
รอกันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวไปซับซับ
อ่ะเอามาเสด็จน้ำมันนะ
ซับกรบก่อนซับกรบก่อน
เอามาเสด็จน้ำมัน
เดี๋ยวต้องไปขวดใส่กัน
แม่เนาะมันจะได้กรอบไง
วันนี้เนี่ย
อื
ซึ่งวันนี้นี่ก็จำทางเข้าไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า
ม นี่ครับผมพบกับ กบเฮาครับ
ไม่ได้มานานไม่ได้มานานเพราะว่าวันนั้นผมมากับ
อืม เก็บติดเพิ่นขายลูกชิ้นว่ามันมันเตรียม
ผมผมมากับทนายก็
<laughs> ลูกชิ้นไว้ย่างครับ
ผมผม ผมเข้าอีกทางหนึ่งนะฮะเป็นทางดินแดงเลยจำได้เลยไม่ใช่ทางนี้นะ
สุดยอดเลยครับมาทานครับ เงาะเพิ่นก็เอามาให้ครับ
ทีนี้พอมารอบนี้ปุ๊บเฮ้ย
เงาะทางยาสูทอนโอ้ยของเงาะเลี้ยนครับ
ไม่ใช่ทางนี้หรอเนี่ยก็เลยเออสุดท้ายก็มาได้
โอ้ยพี่น้องหน่วยใหญ่ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตาม
สนใจติดต่อเลยครับต้นอยู่หลังบ้านเทพทิศ
ช่องบ่าวลีด้วยนะครับ
ครับผมพี่น้องผมขออนุญาตซับกบก่อนนะ
อ่ะเงี้ยครับผมสัก
โอเค
ขออนุญาต
กบครับ
ครับผมกบไข่กบไข่
อืม หอมเลยทอดต้นนี้ก็หอมแล้วพี่น้องเลย
โอ้ยมาพอกบตั้งนี่ถ่าฝน
สุดยอดเป็นไงครับผม
กบใหญ่กบใหญ่ครับพี่น้อง
นี่นะครับ
เงี้ย
กัดตอนกันสับ
จุงกาแซมไซบราปะปะบราปะปะบราปะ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 
ผลงานบาวลี่มาตรฐานครับ
ปะปะดาดา ปะปะดาดา
อยู่ตรงกันมวนมวนเฮฮาปาร์ตี้ครับ
ปะปะดาดา จงกาแซมไซ
ซ้ำซ้ำซ้ายเอาจุกกันอีก
ต้องพี่ท้าเพื่อนนะครับผมท้าจุงกะนะครับผมพี่น้องครับผม
อ๋อ
จุกกามาหลายรอบมากเลยเนี่ย
เป็นเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงชื่อเพลงจุงกะแซมไซนะครับผม
ครับผม
มาตรฐานครับ
ของท่านศิวะศรีแก้วนะครับผมผมแต่งให้เพื่อนเดี๋ยวผมที่ไปเฮ็ดเป็นอะไรนะ
อย่าลืมติดตามในเวอร์ชัน
มีมีสิ
แดนซ์
ว่ามิวสิกวิดีโอ
เอ่อแนนซี่
ต้องคุยกับ เพื่อนเชษด้วย
ถูกต้องครับผม
อีกทีหนึ่งเพื่อนเชษเพื่อนเชษหายช่วงนี้
ถ้าพี่เขาซับบนบ่ ซับบนแล้วนะ
โอ้ติดสงกรานต์
อ่าไปตอนก็ได้
นะครับ
อยู่เปล่า
เมียไม่ให้ออกสื่อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าม
เทียมทิศว่าไปตอนก็ได้เทียมทิศว่า
เดี๋ยว
<laughs> ไปตอนก็ได้
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งครับขาดบ่ได้ครับสำหรับไอดอลที่นั่งอยู่ข้างหลังครับ
เอาไปชิ้น
เกิดเป็นลูกอีสานสืบสานตำนานชีวิต
กระดูกอ่อนดีเนาะ
วันเปล่า
พอ เพียง
ตัวใหญ่เขาอยู่
อยู่ที่บ้านตะเคียน
ดูแข็งเนี่ย
นิ้ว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 
อำเภอกาบเชิงนะเมือง
เออ
โอ้
สุรินทร์
เล็บหายแล้วมั้งน่ะ เนี่ยยิ่งกว่ากินไอ้
ถิ่นกำเนิดนี้เนาะ
อะไรนะอ่ำหมูเลย
ของพ่อและแม่เป็นทรัพย์สิน
เลือดผมอ่ะ ผมกันเด้อ
ที่ดินพออยู่พอกิน
หอยเยี่ยมครับเสียงเพลงโอ้เขากันแห้งสุดยอดครับ
ทำไรไถนาแค่นี้ก็พอ
มาทานครับ อยู่กันแบบ
มีมีเป็นบอกว่า
ใช้ชีวิตแบบเบา
เฮฮาปาร์ตี้ครับ
เฮ้ยทำไมนี่มันมาสับละเอียดอ่ะ
ดีกรี
ใส่ชีวิตให้มัน
อันนี้เอาเอา
กินเหล้า
สนุกสนาน
เอาสองเวอร์ชันไงอ๋อโอเคโอเค
สีเหล้าขาวเบาอีสาน
แต่มัน มันมันปนกันได้ได้
เป็นไอดอลรุ่นลูกรุ่นหลาน
อ่ะอย่าไปครับ
ให้ได้เรียนรู
อุ้ยอันนี้
้
มักท่อนนี้แห้ง
ห่างห่างหน่อยห่าง
จะ อะไรจาก
จากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิต
แค่ใช้
เออได้อยู่ได้อยู่
ให้สุขพอ
พอ เพียงจะเรียบเรียงเขียนอ่านอย่างไรให้เจ้าเข้าใจ กันนะ ไม่ต้องดิ้นรนจากไขว่จากคว้า
จากขวา
เมื่อสู่เมืองฟ้าที่เขา
เมืองฟ้าที่เขาจะ
ไม่กันได้
ได
เดี๋ยวไม่ผ่ายอ่ะ
้
แค่อยู่นอกก็เป็นสุข
ก็เป็นสุขใจ
แค่ใช้ชีวิตให้เป็นจำไว้
ชีวิตที่
ก็ happy
ครับ happy ครับพี่น้องครับผม
แค่ใช้ชีวิตแบบเบาดีคลี
วาวดิกี้ฮะ
ก็อยู่แบบสุขกายสบายดีชีวิตที่พอเพียง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สุดยอดครับผมกบ
เนี่ย
ครับผม
อ้าว
บ่าวน้องวัชกรสร้อยจิตครับผม
เดี๋ยว
สัน
ชีวิต
จะไป
มาเลยครับผม
ที่พอเพียงนะครับผม
เดี๋ยวไปส่งเครื่องแล้ว
เป็นเพลงที่แต่งให้พี่
วันนี้ผมนอนนี่เลยนะนี่
ครับผม
ผมนอนนี่เลยนะนี่
นอนตรงนี้เลยครับผมพอเพียงจริงๆ
พอเพียงครับผม
ห้าม
ว่า
เพลง
เบา
บริการพัด
ที่แต่งให้
ดีว่ายังยังยังโผล่หัวขึ้น
ต่อไปครับ
บ่าวน้องตั้งแต่เลยครับ
มาอยู่หมู่ใดขางกำแพง
โอ้ ล้วนเหรอครับบัดนี้ ทั้งย่างทั้งล้วนมาที่นี่เอ้า จัดกันไป
หอมดีครับเลยหอม
เออทั้งย่างก็หอมแล้วล้วนนี่ก็
บ่แม่นบ่แม่นหอมดีหอมกบ
บัดนี้มันสิแห้งบ่มีเนื้อกินได้บัดนี้
เอาไปเลย
อืมสูตรไปสูตรมันหนูครับพี่น้อง
ทุกครั้งหนึ่ง
กับบ่าวนอก คนเห็ดกินแซ่บ
มาทางผมยิงต้องมาหลายตามเลยไปทางหนึ่งก่อน
นี่ อย่าอย่ามาแนมกล้องดิล่ะ
กันแนบเหรอ
เอ อโดนต่อไปครับพี่น้อง โอ้ โดนจักหน่อยใส่
เดี๋ยวเรามาตัวนี้มันจุกปุ๊บเข้ากับกัวมันจุกเลย
สุกแล้วครับ
จุกปุ๊บเข้ากับจัดน้ำมันลงไปใส่ส่วน
จัดไปครับผม ตามไปครับตามไปแบบที่นี่
ลงไปครับผม
มานอนสิพัดละบัดนี้ครับ
ปวดไม่ต้องใส่ร้ายครับ กะทิข้าวมันแล้ว
พอแล้ว ว้าว โอ้ หอม หอมเบ็ด
โอ้ บอลีมันไปตำมาจากไหนเนาะก็เหลวเร็วเถอะเนาะ โอ้
ต้องมาจากตลาด
มัดยางยางดีบ่ครับ
มันยางอย่างนี้เลยเนี่ย
ครับผม เราอีกขายโอ้หมดเลยมันวะ
มาเลย
ยอด
ถุงหนึ่ง
ครับประมาณอ่าสามขีดครับ พริกแกงเขา นี่ครับผมเอาพริกแกงมันสุกครับ อ่า ก็มีสูตรในการขัวคือว่าเอากบออกขางนะครับ
แน่ครับผม
อันนี้ครับผัดพริกแกงอยู่ในกระทะเดียวครับ
หน้าที่นี้ครบทุกอย่างแล้วเนาะ
ผัดพริกแกงอยู่ในกระทะเดียวเลย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ที่นี่หมดแหละ
มันอยู่ในนี่มันละราคาผมกับพริกแกงเนาะ
แมน เป็นเมียงหมดเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ เท่ากับ
ครับผม
ให้เหลืองกันเด้อ
เอาให้เรื่องอ่ะ
เปลี่ยนสีเป็นสี
คลังคลัง
โอ้ จ้อยหนุ่ย
น้อยจังน้อยครับเดี๋ยวมาสี ใหม่ก่อน เพราะว่าไฟเฮาแห้งครับ
เอา
พลังงาน ถ่านของเฮา
แต่พอทุกเนี่ยหึนเลยเนี่ย
แมน
เราไปอีกน้ำมันเดี๋ยว
ถั่วตัว
ลงไปน้อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวทอดออกมา ลงมาทีละน้อย
เอาขวดล้วนเลยนั่นแหละครับผม
เดี๋ยว ลงมาทีละน้อย ผมโกนกันได้ป่ะนี่
อืม ขวดล้วนเลยที่
ตรวจเลยเลย
กะทิครับผม
อ่าบอกได้เลยเดี๋ยวไปรับภาษาดิ ไปรับปลาอย่างเงี้ย ไปรับปลาเนี่ย
อืมเหลือถึงนัวเนาะ
โอ้
อืม
กบขัวกะทิ โอ้ยมันกินตะปาดโอ้ยขี้ข้างคาก ขัวกะทิ
กบจีกบจี กบจีกบจี
กบเจียเป็นสัตว์ประหลาด
บกคนนะครับเนี่ย
บ่คนอย่างไร ระวังความ
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
นี่ครับสีสันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ
คือว่าเอาสิใส่ใส่เข้าไป
โอเครอครับผมมีการจิ้ม ครับผมว่าไอ้เขาเขา
มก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 
เขาว่าพี่แกงเขาปรุงยังมา
หมูกระซิมตัว
เดี๋ยวขอให้มันสุกก่อนสุกก่อนค่อยกิน
ครับผม มีซิมครับ
อื้อหือ
ปรุงรสเรียบร้อยครับ
เลยกันโอ้ก้อนน้ำปลากันหน่อยนะ
โอ้ยพอใส่ทีหลัง นี่
เอายัง
ผักก่อน
เอากันเอาเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
โอ้ย
พอ
โอ้ มันนี่เค็ม
อันนี้ใบมะกรูดรังเขาเด้อ
อ่าอะไรคุณเลิศคุณเลิศ
อ่า ไอ้คุณเลิศ
ลงไปครับปั๊บ
คุณเลิศโอ้ยอดพริกตัวไหน
ยอดพริกวู้
คุณเลิศกับยอดพริก
วู้
นี่
ยอดลูกชิ้นนะ
อืม
วู้ยอดพริกนี่ที่เด็ด
อ่ะเอาอันนี้
กะเพรา
อันนี้กะเพราเนาะ
กะเพราครับผมยัดลงไปครับมาบ
ยั่วลงไป นี่นี่นี่
อันนั้นทีหลัง เอาเอาพริกดูลูกโดดลูกโดดครับ
โอ้ยเจ็บขาตัวลูกโดด
บนจะโดดกันเลยเอาโยนลง
พาไปโรงพยาบาลเลย
หมูนี่ครับ มาพี่น้องวันนี้เบื้องต้นเรียบร้อยของเราเดี๋ยวเราซอยกันจังไหม
เฮ้ย ไปดูไหน
ไหน
โอ้ยอยู่นี่ตัวนี้
สุดยอดมาทานครับ
เฮ้ย
นะครับ
โอ้โหเอามาแล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยสีสันไหม
ชิมกันครับพี่น้อง
ไหม
มา
โอ้สุดยอดเลย
ชิมกันเด้อ
เอายังน้ำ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 ครับผมครับผม
อย่าว่าจังสันสิเด้อ
เป็นไงฮันกินตับอยู่อ่ะ
ไม่ตับอ่ะ
คนคนนี่ยังก่อนอันยุคขั้วกินกินนี่ยังก่อนบ้าน้อง
ครับผม
ยุคคนเห็ดกินหัวยุคขั้วกินใส่ยังก่อน อู้นะ กบเป็นตัวพี่น้องเอ้ย อู้ย
หืม
บ่บ่คือส่งมานี่ได้บางอย่างเด้อเดี๋ยวสิไป สิไปอยู่ลีอยู่ข้างกำแพงวัดเลยไหม
ก็ว่าไป
โอ้โห แซ่บๆครับผมพี่น้องโอ้ยมวนๆครับผมผมมีความสุขอยู่บ้านเบาหลีนะครับฝากติดตามนำด้วยครับผม
เอาเอาเอาเขาบ่บางอย่างเอาเขาบ่
บ่
บ่ยังเขายังเขาสิรับจากกันนะพี่น้อง
มาเหลือมาเหลือ
ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube บ่าวหยองครับนะวัชกรสร้อยกิจศิวะสีแก้วแล้วก็เบาหลีนะครับพี่น้องเมืองเนี่ยก็เขาครับทีมงานสุดยอดครับผม เมาน้องมาเห็ดกินให้กินถึงที่เลยครับสุดยอดเลยครับผม
กับกบหยัด
อ่ะฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผม
Fighter ครับผม Fighter
ครับผม